มีสลิงขึ้นอยู่แต่ถ้าโดนแฮ็กก็สลิงขึ้นไม่ได้
แฮกอยู่แฮกอยู่เขาเล่นแท็บระวังแฮกละ
เฮ้ยลงมาแล้วนะ มีใครสลิงขึ้นมา
ก็ดัก
โอ้ตกใจ
พี่สลิงขึ้นมา
บนเจ็บแล้วเจ็บแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเจ็บแล้ววางแท็บระวัง
โอ้ยเฮ้ย
ชั้นสอง
โดดลงมา
โดนระเบิดโดน
ตกเฉย
ข้างหน้าพี่ตีข้างหน้า
โอ้ แป๊บนึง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 ตาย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  โอ้โดนแถบ
หมดไหมหมดไหม
หมดยัง
ยังเขาน็อกอยู่
เราต้องเปิด MOU คุยกับเขาก่อนพี่
เออใช่
แต่
เขาได้ไปลง
ไม่แต่อย่าลืมนะว่านี่นะมัน เขาเกิดได้ต่อให้หมดที่เขาก็เกิดได้ หมดที่ก็เกิดใหม่ได้
ไม่เกิดได้
เมื่อวาน
ใช่เพราะเมื่อวานลองแล้ว
อ๋อแม็กเทนรูดโคตรมันเลย
โมบาย
สโนออกแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
สโนไปทางบัส
ไปไหนแล้วหมี
โดนไปนัดหนึ่ง
รถ
เอาหน้าปาสมุกทำไมวะ ชิโร่ ตัวพี่ก๊อฟ
เดียวครับ
บอสไม่โดนหัวนะเมื่อกี้เกี่ยวไปหน่อยนึงนะ
ขับรถ
ต้องเข้าวงแล้ว
รถอยู่
The airdrop is coming.
หนี
The airdrop is coming.
น่าจะเป็นมอสพี่
เออผมว่ามอสแน่เลยพี่ไม่ใช่ใคร
น่าจะเป็นมอสน่าจะเป็นมอส
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ระวังระวังระวัง
เอ้าอยู่นี่อยู่นี่ตัวสองตัว โธ่เอ้ย ยังตัวนั้นได้ไอ้ตัวนั้น
เขาใช้ลูกซองแล้ววะ
แตกไปแล้ว
มีหลังสัญญาณเสาสัญญาณมีอีก
ใช่ใช่ใช่
ลงไปเนินข้างล่างแล้ว
เจอตัวนั้นเนี่ยไปเจอตัวนี้
อยู่นอกวงนะหมีวงบีบแล้วนะ
ตอนนี้ระบบเก็บเงินเข้ามาอีกสักพักก็คงตามมาติดๆครับผม ก็มีส่วนครับแต่ก็มีโอกาสที่ไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเตา
ล่วง
เฮียแล้วกี้ชักดาบไปติดเขา ชีวิตที่หาย
ระวังข้างหลังนะ
อ๋ออยู่ตรงตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้แหละตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ต้องดูเขาจะออกไหนผมว่าเขาน่าจะไปเอาฮอเขาน่าจะไปเอาฮอ
ผมรอยิงฮออยู่
เออใครยิงใครยิง
สโมกใครมาสโมกใครสโมกใครนี่หน้าผมเนี่ย
ไม่ใช่ของเรานะ
มันมูหมาเปล่า
ฮอขยับแล้วฮอขยับแล้วฮอขยับแล้ว
โอ้นี่อยู่นี่มีข้างล่างข้างล่าง
เห็นแล้ว
แอร์ตาย
เดี๋ยวนะมีตี้มาใกล้ๆเหรอ เขาอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นมานะ
เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง
แอร์ตายไฮระวัง
ล่วงหนึ่ง ลูบูหนีทับเลยอะ
อยู่นี่ข้างล่างข้างล่างนั่นแหละตีระวัง
ไอ้เหี้ยไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยโถแม่งเอ้ยชิบหาย
ลูบูหนีทับ
เกิดทันไหมเออเกิดทันอยู่
ได้
ไม่รู้จะได้เกิดหรือเปล่าประเด็นอะไอ้ประเด็นอะอยู่ในคุก เจอบอทก็ดีไปเจอคนเจอคนอ่ะเจอไอ้ตัวนั่นอ่ะ โอ้โห airdrop แม่งตกด้วยแม่งรอตารอใจเรื่องเงินเก็บได้ไหม
อะไรเนี่ยบอทเหรอ
โอ้ย
โอ้ยบอทจริงด้วย
หาย
แม่งนอนหมอบอยู่ตรง airdrop เลยสัตว์
ไม่แล้วพี่ไปเก็บทำไมอ่ะเมื่อกี้พี่ก็เป็นคนพูดเองว่าไม่ต้องเก็บนะ <laughs> เก็บ
ก็เขาอยู่ตรงนู้นไงพอเขาอยู่ตรงนู้นน่ะตรงนี้มันก็เก็บได้ไง
ของไปก๊อปกล่องแดงพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ของ
มันต้องรอประตูอีก
นั่นไงก็ NQ เข้าไปนั่นแหละคนที่ฆ่า ก็ต้องไปเจอเขาในนั้นแหละ
มาเลยมาเลยมาเลย ได้ให้เพื่อนซื้อเกิดแน่ๆ
เฮ้ยผมซื้อรอเลยป่ะล่ะพี่ที่ผายเดี๋ยวผมไปโอเค
พี่ก๊อฟมาแล้ว
เสี่ยง
แฮกเจอแท็บพี่แฮกเจอแท็บแฮกเจอแท็บ
ชนะอยู่ใช่ไหม
เพื่อนเขาอาจจะอยู่แถวนี้
ที่เจอนี่แหละ
ยังเหรอยังพี่เร็วๆพี่ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0จบแล้วพี่
เก็บไปเลย
เกิดมันเกิดได้อยู่
เดี๋ยวพี่ผม ไม่ใช่ผมรออยู่ตรงกล่องพี่ชนะไหม ว่าปิดแล้วด้วยพี่แม่งไม่ให้เกิดแล้วด้วย
ต่อดิซื้อไหม
นั่นไงอยู่ตรงโหลดงั้นยิงด้วยนั่นน่ะบื้มมาอยู่
ซื้อได้ไหม ซื้อได้ไหมพี่
เก็บแล้ว
ชนะไหม
ชนตี้กัน
มันปิดไม่ให้ซื้อแล้วมั้ง มันให้ซื้ออยู่ใช่ไหม ซื้อเลยได้ ตังค์ไม่พอ
เรียบร้อย
นะอยู่
นะครับ
เกือบตาย
อยู่ตรงไหนนะพี่ ค้างเหรอ
อยู่ในห้องเนี่ยเออ เดี๋ยวโอเคได้ละน่าจะได้ละ หรือเปล่า ยังวะ ที่ออกเข้าใหม่แล้วกันทันปะวะ
ได้อยู่ตรงเนี้ย
โอ้ โดน
เขาอยู่โน่นเขาอยู่โน่น
โดนใจเย็นใจเย็น
เขาอยู่โน่นนะ เขามุฟไปโน่นแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแพ้เลยแพ้แล้ว
เดี๋ยวเขาต้องลงกล่องเลย
ไปอยู่นี่
เขาลงกล่องเดิมพี่เดี๋ยวเขาลงกล่องเดิม
เขาลงกล่อง
เขาอยู่บนเขาซ้ายมือด้วยขวามือด้วยพี่ ตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง พี่เฟิร์นมาแล้ว ซื้อแท็กพี่ตียังไงวะเนี่ย
ต้องไปซื้อที่ข้างหลัง ต้อง10,000อ่ะข้างหลังอ่ะ ต้องไป
ผมมีตังค์แต่จะไปยังไงก่อน
หารถนี่รถอยู่นี่ บอทแม่ง
เขาตั้งป้อมรอเลยพี่เมื่อกี้ <laughs> ทิปหายเลย เราก็ไม่กล้าเข้า
เขายิงปะน่ะ
เขามีรถมาซ้ายมือ เฟิร์นเปล่า
เดินได้แล้วเมื่อกี้ไม่เดินไม่ได้
ขวาได้มาขวา
ไปมีคนโดดลงใหม่ อัปเกรด
Down to the last 5 teams.
แตกอะไรวะ ตั้งนานไม่
รอผมดูไว้
อ๋อนั่นอย่างนี้นะ
แนวฟิต
โดนนะ ปั๊มแล้ว
เฮ้ยมี
โดนสไนด์
Find the hacker
สไนด์ตรงชิงช้า
System hacked.
ใช่แสงข้างในมาเพียบเลยพี่
เฮ้ยไม่เห็นว่ะพี่ตรง เขาข้างบนเหรอ
อยู่ข้างล่างครับอยู่ชั้นข้างล่าง
อยู่ อยู่แบบ ข้างล่างข้างล่าง